ปีนี้โลตัสของพวกเราครบรอบ 30 ปีที่อยู่เคียงข้างคนไทยมาอย่างยาวนาน
เป็น 30 ปีที่พวกเราไม่เคยหยุดพัฒนาสินค้าและบริการทุกด้านเพื่อลูกค้าทุกคน
พวกเราจะไม่หยุดมุ่งมั่นและพัฒนาเพื่อส่งมอบความรู้สึกดีๆทุกวันที่โลตัสให้กับทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ แอนนี่จาก Mall Marketing นะคะ กิจกรรมที่ลูกค้าได้เห็นและสัมผัสทั้งหมด ทีมของเราตั้งใจคิดและลงมือทำเพื่อลูกค้าทุกคนจริงๆค่ะ แล้ววันนี้เราจะลงไปเรียนรู้พฤติกรรมลูกค้าเพิ่มเติมกันค่ะ ส่วนหนึ่งของการคิดและการสร้างสรรค์แคมเปญการตลาดที่ดี คือการได้ลงหน้างานเพื่อเรียนรู้พฤติกรรมลูกค้าแต่ละกลุ่ม ซึ่งรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ จากลูกค้าจะถูกนำมาคิดและพัฒนาเป็นแคมเปญการตลาดที่ดี และตอบโจทย์ลูกค้าของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ นุ่น Inventory Control Manager เองนะคะ และนี่คือศูนย์กระจายสินค้าโลตัสวังน้อยของเราค่ะ แผนกของเราเรียกได้ว่าเป็นแผนกที่คอยจัดการระบบสินค้าหลังบ้าน พร้อมควบคุมการรับส่งสินค้าจากทั้ง vendor และสาขาค่ะ ทุกวันนี้ความต้องการของลูกค้ามีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น สินค้าที่ต้องจัดเตรียมก็มีรายละเอียดมากขึ้นตามไปด้วย เรื่องคุณภาพและเวลาเป็นส่วนสำคัญในการบริการลูกค้า ไม่ว่าลูกค้าจะนึกถึงสินค้าอะไร ทางนุ่นก็พร้อมที่จะเตรียมสินค้านั้นๆ ให้พร้อมอยู่เสมอ ทั้งคุณภาพ ความสด และปริมาณสินค้าที่ครบถ้วนค่ะ
เมื่อลูกค้าเลือกสินค้าได้แล้ว ผมวิมจาก Operation Excellence จะรับหน้าที่ดูแลระบบงานของสาขาทุกเรื่อง ตั้งแต่การทำงานไปจนถึงการให้บริการ และการเรียนรู้กับลูกค้าและหน้างานจริงก็สำคัญมากครับ การใกล้ชิดกับสาขาและลูกค้าทำให้ทราบถึงปัญหา และสามารถพัฒนาระบบและกระบวนการได้ดีมากขึ้น หลังบ้านอย่างพวกเราจะคอยปรับปรุงระบบการทำงาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้แต่ละสาขา เพื่อให้ลูกค้าประทับใจ เพราะเรารู้ว่าความสะดวกรวดเร็วสำคัญกับลูกค้ามากครับ เดี๋ยวช่วยนะครับ
และอามขอเป็นตัวแทนจากทีม People ขอขอบคุณเพื่อนพนักงานทุกคนของ Lotus และขอสัญญาว่าจะดูแลและบริการลูกค้าทุกท่านให้เกิดความประทับใจสูงสุด และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่พวกเราทำเพื่อลูกค้าทุกท่านครับ พวกเราทีมงานโลตัสทุกคนตั้งใจที่จะก้าวไปข้างหน้า พร้อมกับลูกค้าทุกท่าน
และเนื่องในโอกาสโลตัสครบรอบ 30 ปีนี้ พวกเราขอมอบความรู้สึกดีๆ
เพื่อเป็นของขวัญเล็กๆ น้อยๆให้กับลูกค้าทุกคน และเราสัญญาที่จะอยู่เคียงข้างทุกคนต่อไป
พร้อมสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เพื่อความต้องการของลูกค้าทุกคนค่ะ
จะบอกว่า มาช็อปที่นี่ทุกๆเดือนอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติอะค่ะอยากให้โลตัสเนี่ยค่ะได้จัดแบบว่าจัดหนักลดหนักให้กับลูกค้าทุกๆคนนะคะแล้วก็อยากให้โลตัสนั้นเฮงๆปังๆเรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอให้มียอดขายที่ดีๆ แล้วก็มีสินค้ามาขายให้กับคนไทยนะคะ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองอยู่ได้นานๆนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณโลตัสนะคะที่มีสินค้ามากมายให้พวกเราได้เลือกช็อปก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้โลตัสอยู่คู่กับคนไทยไปนานๆนะคะขอบคุณค่ะ